แฟนคลับของเก๋ไก๋สไลเดอร์และ สไปรท์ SPD เตรียมเฮได้เลยครับ ทั้งคู่กำลังจะกลับมาร่วมงานกัน นอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังแล้ว เธอยังจะเป็นนักแสดงของทางช่อง สาม ด้วย และล่าสุดครับเก๋ไก๋สไลเดอร์ได้มาอัปเดตว่าตอนนี้เธอเป็นนักร้องน้องใหม่และมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองแล้วนะครับ กับเพลงนี้เลย ขอจองพี่ไว้ก่อน และนอกจากที่จะมาอัปเดตเรื่องของเพลงแล้ว เก๋ไก๋ยังมาอัปเดตเรื่องของประเด็นดราม่าที่ผ่านมาด้วยครับว่า เธอได้มีการเคลียร์ใจกับเพื่อนสนิทอย่าง สไปรท์ SPD แล้วครับ โดย สไปรท์เนี่ยได้โทรมาหาเธอพร้อมกับชมว่าเก๋ไก๋เนี่ยเก่งมากๆเลย ตั้งแต่ทำงานด้วยกันมา และสไปรท์ยังได้ขอโทษบางอย่างที่เขาเคยทำหรือแม้แต่ตัวของเก๋ไก๋เอง ก็ได้ขอโทษสไปรท์กับสิ่งที่เธอเคยทำในอดีตเช่นกัน ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรติดใจกันแล้วครับ เพราะตอนนั้นทุกคนทำดีมากๆแล้ว เก๋ไก๋ยังบอกอีกว่าสไปรท์ไม่เคยทำอะไรให้เธอเจ็บเลย เธอเข้าใจทุกอย่าง สไปรท์เป็นคนดี ตั้งใจทำงาน มี passion มีสิ่งที่อยากทำ และสิ่งที่เขาทำแต่ละอย่างนั้นก็ดีๆ ทั้งนั้นเลย และเก๋ไก๋ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังคุยๆอยู่กับสไปรท์ถึงธุรกิจที่จะทำร่วมกันอยู่ครับ ซึ่งเก๋ไก๋บอกว่าเธออยากทำลูกอมซ่าไรเดอร์อาคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าธุรกิจหรือโปรเจกต์ที่เก๋ไก๋สไปรท์และเพื่อนๆจะทำร่วมกันนั้นมันจะเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆ เชื่อว่าแฟนคลับของทั้งเก๋ไก๋สไลเดอร์และ สไปรท์ SPD คงจะดีใจมากๆเลยนะครับที่เห็นทั้งคู่นั้นกลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง